เปิดคำพูดสามีกุ๊บกิ๊บหลังพาลูกๆเที่ยวทำสามีโกรธโผล่พูดแบบนี้ออกสื่อ เป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยและแซ่บมากสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ซีภรรยาของบี้ธรรมภาคซีเราจะเห็นได้ว่าแม่กุ๊บกิ๊บนั้นสวยวันสวยคืนและไม่ว่าจะมาในลุคไหนใส่ชุดอะไรก็สวยเป๊ะไปหมดแบบไร้ที่ติเลยทีเดียวสาวๆต่างยกให้เป็นไอดอลล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บพาลูกสาวทั้งสองคนไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดกุ๊บกิ๊บหนึ่งห้าแต่งานนี้หลายคนต่างโฟกัสที่ชุดของแม่ที่แซ่บมากจนสามีอดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ทันทีบอกว่าอย่าแซ่บให้มากนะหนูก่อนหน้านี้กลับไทยรอบนี้อยู่ยาวก็เลยเปิดโอกาสรับงานคู่กับลูกสาวซะเลยสำหรับหนุ่มบี้ธรรมภาคซีที่ควงลูกสาวคนโตน้องเป่าเปามาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์มิโยสมาร์ทเลนที่ช่วยชะลอสายตาสั้นในเด็กโดยงานนี้คุณพ่อก็ดูจะแฮปปี้มากที่ได้พาลูกสาวออกงานด้วยก่อนจะเล่าถึงลูกสาวคนเล็กน้องเป่าเป้ยว่าเพิ่งไปฟาดเคราะห์ในวัยสามขวบมาด้วยการเข้าโรงพยาบาลเพราะเส้นพลิกลูกสาวสองคนนิสัยต่างกันมีทะเลาะกันบ้างตามประสาพี่น้องปล่อยให้จัดการกันเองลูกสองคนนิสัยค่อนข้างต่างกันมากของพี่เปาจะเหมือนแมนๆหน่อยแต่เป่าเป้จะอ่อนโยนมากๆต่างกันเยอะครับแล้วเราก็ไม่ค่อยจำกัดความคิดเขาสมมติว่าเขาทะเลาะกันผมก็จะปล่อยให้ทะเลาะกันไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็ดีกันเองเขาเป็นพี่น้องกันเขารักกันอยู่แล้วทะเลาะกันบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ก็มีมาฟ้องบ้างเราก็จะบอกว่าเออแล้วแต่จัดการเองแล้วกันมันต้องมีสักคนร้องเพราะไม่ค่อยยอมกันเราก็ไม่ห้ามปล่อยเลยขำๆไม่ห้ามลูกตีกันเพราะกลัวลูกหลงทั้งจากลูกและเมียกิฟจะห้ามเยอะกว่าบีก็จะแบบปล่อยเขากิฟก็จะปล่อยได้ยังไงฮะต้องช่วยเคลียร์สิเราไม่กล้าเคลียร์เพราะเขาโดนลูกหลงจากภรรยาอีกก็มีส่วนพร้อมกับหัวเราะเป็นลูกหลงทั้งจากลูกสองคนแล้วก็เมียด้วยแต่คือเขาทะเลาะกันแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ดีกันไม่ได้ทะเลาะรุนแรงเรากับกิฟเลี้ยงลูกคนละเวก็ดีนะเอามาผสมกันเรามีทิศของเราว่าวันไหนฟังของใครบอกเป็นเส้นบางๆระหว่างยอมเมียกับกลัวเมียถ้าเขาถูกก็ยอมครับถามว่ายอมหรือกลัวมันก็เป็นเส้นบางๆนิดหนึ่งนะพร้อมกับหัวเราะยังไปกลับไทยจีนไม่ได้กลับมาอยู่ถาวรยังครับล่าสุดเพิ่งกลับมาจากจีนไปอาทิตย์หนึ่งไปคุยงานเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ทุกคนเห็นครับจะมีซีรีส์กับหนังที่นู่นด้วยรอบนี้กลับมาครึ่งปีแล้วเลยมีเวลากับครอบครัวเยอะแต่ก็บินตลอดครับไป สามถึงสี่ วันกลับฮอตต่อเนื่องมีงานอยู่ที่จีนอยู่ตลอดฮอตเหรอครับก็ดีใจครับเราก็เป็นตัวแทนของคนไทยเนาะที่ไปสร้างชื่อเสียงที่จีนก็จะสร้างต่อไปครับเพราะเป็นงานที่เรารักด้วย บอกหลังโควิดวงการบันเทิงจีนเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะครับ เชื่อว่ามันก็เปลี่ยนไปทั่วโลก เราก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆ หาธุรกิจใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่ช่วงนี้ดีขึ้นแล้ว สถานการณ์บ้านเมืองที่จีนก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ เชื่อว่าเดี๋ยวจะกลับมาปกติอีกไม่นาน การแข่งเขาก็คล้ายๆกับที่เมืองไทยแหละครับ เราก็แสดงความสามารถในช่องทาง และผู้จัดได้เลือกเรา ก็ยังเมนงานที่จีนเป็นหลักครับ คลั่งรักภรรยาตลอดหาเวลาสวีทตอนลูกหลับ ความรักก็มีตลอดอยู่แล้ว แต่ก็แบ่งให้ลูกสองคนบ้างครับ เราก็มีวันสวีทของเราอยู่บ้าง รอให้เขาหลับก่อนก็มีไปดินเนอร์ไปทำกิจกรรมโน่นนี่บ้าง ชมกุ๊บกิ๊บหน้าเด็กเหมือนมีลูกสาวสามคน เหมือนมีลูกสาวสามคนสวยขึ้นมากๆเลยครับ แต่ไม่หวงเพราะเขารักเรามากๆพร้อมกับยิ้ม